สวัสดีเธอจ้าฉันอยากรู้จัก อยากรู้นะชื่อเพื่อนคนไหน ชื่อของเธอนั้นเธอชื่อยังไง บอกฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากรู้เอ่ยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆห้องน้อยหนาที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้จักชื่อจริงของตัวเองนะคะ ห้องของเราห้องน้อยหนามีทั้งหมด 13 คน เด็กๆรู้แล้ว แต่วันนี้ เรามารู้จักกันกับชื่อจริงของเด็กๆค่ะมาเลยนะคะ คนแรกนะคะ เด็กชายวรเมธมณีเมธค่ะ คนที่สองนะคะ เด็กหญิงรัฐวี อิทธิวิภาคค่ะ น้องวีค่ะ ต่อมานะคะ เด็กชายอาชิระหานกฤตยาค่ะ น้องเจ้านายค่ะ ต่อมานะคะ เด็กชายเดชาวัฒน์สัพพสารค่ะ น้องฮิวโก้ค่ะ ต่อมานะคะ เด็กชายเจตลิน เบนหัสซันค่ะ น้องเฟาซีค่ะ ต่อมานะคะ เด็กหญิงทัพมะพรโกมลพิสุทธิ์ค่ะ น้องอ่างเปาค่ะ ต่อมานะคะ เด็กชายป้องทาราปานโพน้องปังปังค่ะ ต่อมานะคะ เด็กหญิงจิรัญญา สิทธิกุลไพศาล น้องไอติมค่ะ ต่อมานะคะ เด็กชายอนุพงษ์แซ่หล่อค่ะ น้องเป็นหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ เด็กหญิงแพรพลอย สกุลวชิระมณี น้องเฟอร์กี้ค่ะ ต่อมานะคะ เด็กชายพิรพล เนื้อทอง น้องรักค่ะ ต่อมานะคะ เด็กหญิงพิชานันท์สารจันทร์น้องปุ๊กลุกค่ะ ต่อมานะคะ เด็กหญิงกามลชนกทองใจค่ะ น้องน้ำมนต์นะคะ นี่คือเพื่อนๆห้องน้อยหนาของเรานะคะ และเด็กๆอย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวนสัญลักษณ์ของตัวเองด้วยสำหรับคลิปนี้ครูฝนฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ให้เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ